วันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ปามเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาที่อำเภอรพระแสงมาพบเกษตรกร,ร,กรที่ใช้ผิดพันโฟทีนะครับตั้งแต่ปีพศ2560ยันปัจจุบันนี้ปีพศ2564เป็นใครไปไม่ได้เลยครับเกษตรกร,ร,กรผู้น่ารักของเรานะครับคุณลุงจี๊ดคุณลุงคอเทพโสพลคุณลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปลามากี่ปีแล้วครับ3-5ปี35ปีสาปีคุณลุงปลูกปลามกี่ไร่นะลุงลุงปลูกปลามทั้งหมดร้อยไร่ร้อยไร่ก็ไล่เรียงกันมาตั้งแต่หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีจกกระทั้งไอ้แปลงที่เรายืนอยู่นี้มันสิบแปดปีคือปลามันจะออกลูกเวียนกันเราลูกเวียนกันแปลงนี้หมดแปลงน้นมีแปลงนี้หมดแปลงน้นมีมันเวียนกันเราไม่อดทั้งปีแต่ไม่ก่อนปลูกทีเดียวหมด เวลามันหมดมันหมดเลยเงินก็หมดทีนี้เอาวิธีใหม่แล้วปลูกปลูกไล่กันเลยนะแต่ละปีแต่ละปีแล้วมันก็โตโตไล่ไล่กันแหละเห็นว่าตลอดระยะเวลา30กว่าปีนะที่คุณลุงปลูกปลามาใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้หลายยี่ห้อมามีเซลมีอะไรเข้ามาขายเยอะแยะเลยลองมาเยอะเลยใช่ไหมฮะทำไมได้เยอะแล้วเยอะแล้วตั้งแต่จากใส่ทีละสองร้อหมื่นกลายเป็น ทีละแสนก<อ>็ไม่ไหวเราก็ต้องคิดหาวิธีอื่นเข้ามาเสริมเข้ามาที่เพื่อลดต้นทุนร้อยมากสิด้วยเหมือนกันความประทับใจของคทีที่คุณลุงเคยเล่าให้ฟังว่ามันมันแปลกไปจนดีใจที่เห็นแล้วเห็นเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงนี้มันมันเป็น<อ>ยังไงครับหลังจากเราฉีดโฟทีนะฉีดครั้งแรกเลยมาถึงเอาละลายน้ำเลยผมก็มาฉีดฉีดครั้งแรกไม่เห็นอะไรเลยครั้งที่สองก็จะไม่เห็นอะไรเลยปกติแต่พอครั้งที่สามเราจะเห็นแล้วทางปาม ทางปลามันจะตรงขึ้นบนนะฮะขึ้นบนฟ้าอะเรมันจะห้อยนิดหน่อยแต่หลังจากที้ดโฟรทีมันห้อยมันบานมันบานมันดอกไม้อ่ะพอบานมันดอกไม้ไอ้ช่อดอกไอ้ทลายอะไรมันก็มีพื้นที่แบบแทรกออกมาทีนี้ผมแทรกออกมาทะลายมันจะใหญ่นะทลายมันจะใหญ่จากปลามันจะออกดอกคู่ครั้งหนึ่งดอกเมียครั้งหนึ่งคู่ครั้งเมียกันสลับกันด้วยนะแต่หลังจากถีบดโฟรทีไป มันจะโอนทลายขึ้นมามีตัวเมียแล้วก็เมียแล้วก็เมียผู้ไม่ค่อยมีโอผู้ไม่ค่อยมีลูกก็เป็นรอบโคเราก็ตัดได้เรื่อยค่าเฉลี่ยของจันเมียจะเยอะขึ้นเยอะเยอะกว่าเดิมอ่ะ้าฉีดในรอบโคเลยไดยเป็นสามสี่ชั้นเนี่ยโอ้นี่คือความประทับใจชัดเจนนะครับก็คือ ทางมันเทางมันเปิดกว้างขึ้นทางเปิดกว้างขึ้น,นแสงก็ส่งถึงยอดอแทนที่จะออกผู้เยอะก็ออกเมียเยอะออกเมียเยอะก่อนลุงทำเรื่องทีแปลงนี้ยี่สิบเป็นไรนี่ลุงจะตัดได้ครั้งนําม่เยอะแล้วนะในหนึ่งปีเมื่อก่อนเรารวมแล้ว30ตันต่อปีกลายไปเป็น50ตันต่อปี ปุ๋ยยาลุงลดไปเยอะไหมครับปีแรกนะปีแรกลุงใช้โคตรีลุงก็ใช้ปุ๋ยด้วยนะแต่ว่าใส่ปีละสองครั้งแล,แล้วปีที่สองปีที่สามปีที่สี่นี่ลดเหลือปีละครั้งปีละครั้งแล้วอย่างก,กี่โคตรีนะลุงครับอลองบอกผู้ชมนิดนึงครับความประทับใจและเชิญชวนให้ค่อยใช้ครับเมื่อเมื่อลองใช้ดูแรกๆจะไม่ติดใจนะครับแต่ว่าหลังจากใช้ไปแล้วเป็นปีปีจะรู้เลยว่าผลผลิตเรา เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยฮะทีนี้เพราะผลผลิตมากขึ้นเราก็อุ้มสมบูรณ์ไม่อึดอัดเหมือนเมื่อก่อนตัดทิ้งได้เก็ตันเพราะไม่ไหวเหนื่อยแต่พอขึ้น10บกว่าตันก็แอบนั่งยิ้มคนเดียวเรื่อยๆไะครับวันนี้ทีมงานโพธิ์ทีต้องขอขอบพระคุณคุณลุงจี๊ดมากครับสวัสดีครับวันนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ